ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้ก็วันที่สิบสี่ มกราคมสองห้าหกแปดกันแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะก็ไดลงไปลึกเหลือเกินนะครับเพื่อนเรียกว่าบิทคอยน์นะลงไปแบบ ไส้แตกนะครับใครเล่น strategy เป็นหลุด เก้าหมื่น นะก็น่าจะต้องโดน stop loss ไปแต่ว่าเช้านี้นะพอมันปิดแท่งนะเพื่อนเพื่อนดูดิ มันปิดแบบเฮ้ยเค นี่คือลงไปเคลียร์ด้านล่างเฉยๆเหรอครับเนี่ย มันหดขึ้นมานะเพื่อนเช้านี้นะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับเพื่อนก็เรียกว่าโอ้โหแท่งนี้แล้วกันเนาะเป็นแท่งที่โคตรสวิงเลยนะครับเพื่อน เอ่อ มีความมีความแบบ มีความเป็นดาบ <laughs> hammer หรือเปล่าเรียกไม่ถูกนะครับเพื่อนอีกสามสิบนาทีปิดแท่งเนี่ยก็หน้าตาแท่งประมาณนี้นะก็แสดงว่ามีคนนะครับรอรับอยู่แถว เก้าหมื่น เนี่ยเยอะมากนะครับเพื่อนก็ลากลงไปหลุด เก้าหมื่น นะครับ เอ่อ แท่งนี้นะสูงสุดอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะโดยประมาณ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ต่ำสุดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ อ่ะทีนี้นะครับมันจะอะไรยังไงต่อนะครับเพื่อน ก็ต้องลุ้นนะครับว่าตรงนี้นะเป็นการหดตัวครั้งเรียกว่าการทุบแล้วกันเนาะครั้งสุดท้ายนะเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็ มองว่าตรงเนี้ยเออลงตรงเนี้ย ลงจบแล้วนะแล้วก็ เริ่มเป็นลูปขาใหม่นะครับตรงนี้ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้เนาะที่มโนภาพไว้นะครับทีเนี้ยมันจะออกหน้าไหนได้บ้างนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราลองมาตีดูนะครับตรงนี้ A B C อย่างนี้นะอ่ะถ้าเรามโนภาพเป็นประมาณนี้นะครับลองวัดเป้าวัดชุดดูสักนิดหนึ่งว่า เฮ้ยพอจะเป็นแบบที่คิดไว้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ A B C อย่างนี้นะครับตอนนี้นะครับลงไป ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับที่ลงไปถึงเป้า เก้าหมื่น เรียบร้อยนะครับเพื่อนแต่ว่ายังมีเป้าล่างๆอยู่นะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย แปดหมื่นสามพันสามร้อย ตรงนี้นะครับยังลงไปไม่ถึงนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะใจร้ายหรือเปล่านะครับถ้าใจร้ายนะครับเพื่อนก็มีโอกาสที่ตรงเนี้ย หดหดขึ้นไปเนี่ยคือให้ไปเคลียร์ทิ้งนะครับแล้วก็ค่อยๆไหลลงต่อนะครับ projection ขึ้นก็อาจจะลงต่อหรือเปล่านะครับตรงนี้นะก็น่าสนใจนะครับว่า A ขึ้นไปให้ขายหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะถ้ามองว่าเป็นรูป head and shoulder นะก็พอจะจินตนาการเป็น head and shoulder ได้นะครับ แต่ผมนะครับนักเทรดสายรองผมรู้สึกว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันก็มีอะไรที่น่าลุ้นนะครับ ก็ลุ้นให้มันพลิกกลับตัวได้ไหมนะชุดตรงนี้นะก็ ลุ้นๆนะอ่ะเอาเป็นว่าลุ้นๆกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดมีแท่งเขียวตามมาสองแท่งนะครับ ผมจะ follow buy ตรงนี้ขึ้นกลับไปนะอ่าจะประมาณนี้เนาะอันนี้คือแผนของผมนะ แต่ว่าก็เพื่อนๆลองพิจารณากันดูแล้วกัน ผมไม่กล้าเดาอะไรมากนะ ก็อันนี้ก็เป็นจุดที่เพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงนะ ตรงนี้ผมก็ยังเดาว่ามันมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ชุดขึ้นที่จะลงเนี่ยมันน่าจะยังลงไม่จบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชุดขึ้นที่ขึ้นไปเนี่ย มันยังขึ้นไม่จบนะครับ มันยังน่าจะยังมีอีกสักหนึ่งคืนพุ่งขึ้นจวดๆไปประมาณนี้นะครับฟึบฟึบฟึบแล้วก็ค่อยลงอย่างนี้นะ อันนี้คือผังมโนที่ผม คิดไว้นะว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลยมองว่าตรงนี้ ก็เป็นจุดรับของหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ทุบลงมาหลุดแต่เวลาปิดมันปิดไม่หลุดนะ ก็ถือว่า มันก็ยังไม่ทรงยังไม่ได้เสียอะไรมากนะครับ แทงไส้เพื่อขึ้นต่อไหมนะครับ อันนี้เป็น question อยู่นะ โอ้โห แต่ว่าเล่นกันแรงจริงๆนะครับเพื่อน สุดตีนนะ เรียกว่าสุดตีน ทีนี้มันจะ confirm ว่าขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือ break spike ตรงยอดตรงนี้นะครับ หรือนะครับ parabolic ซา นะ ขึ้นเป็นขาบวกนะครับ ก็ทยอยรับเข้าไปเพิ่มนะครับ จะประมาณนี้เลย เมื่อคืนเนี่ยผมก็ฟังข่าวดูนะครับ มันก็จะมี พวกวาฬทั้งหลาย หรือพวกบริษัท ที่ทำ อี ที เอฟ อะไรพวกนี้นะเขาเข้าไปกว้านซื้อจริงๆ เขาเผยข้อมูลมาว่า เฮ้ยมันก็ซื้อไปเยอะอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะ อืมมันจะออกหน้าไหนเนาะแต่ว่าในมุมผมนะ นี่มันมี trend line ตัวนี้บังคับไว้อยู่นะครับ มันก็มีโอกาสนะครับที่มันหดขึ้นมาตรงนี้มัน sideway เพื่อไปชนกรอบตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อลงต่อไหมนะ ตรงนี้นะ ก็น่าสนใจเลยนะ แต่วันนี้นะณวันนี้เนี่ยมันก็ดูเขียวๆอ่าไม่ใช่เขียวๆ มันดูหดเป็นไส้อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีแนวโน้มนะว่าเดี๋ยว อืมในไม่ช้านะ มันน่าจะออกท่าประมาณนี้แหละ แต่ว่าความสูงตรงนี้นะ เราก็ไม่รู้นะว่ายังไงนะครับ ถ้า อืม ประมาณนี้นะ ถ้าตรงนี้นะ ก็มีโอกาสที่มันจะเป็นจุดเลือกทางแล้วกันเนาะ อ่า แถวแถวประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน แล้วนะครับ เป้ามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะ ตามความชันของเส้นนะครับ จะประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็ใน time frame day คงวิเคราะห์ประมาณนี้ อ่า ถามว่าลงสุดได้แล้วไหมนะ ตรงนี้ลง แทงไส้แล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่า เอ้ย น่าจะอาจจะลงสุดแล้วก็ได้ หรือเด้งขึ้นเพื่อลงต่ออีกทีหนึ่ง ไม่แน่เลย นะครับเพื่อน ก็ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ ลองมา เดาๆในชุดลูปตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับว่า เฮ้ยแล้วถ้าเรามองว่า มันเป็นการย่อ เอ่อ ของ time frame ของคลื่นชุดนี้ได้ไหมนะครับ ก็ ลองตีโปรเจกต์คร่าวๆนะว่าสมมุตินะ อ่าลองตีเป้าตรงนี้นะอ่า นับนับเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับ หนึ่งนะครับอันนี้ A B C ตรงนี้สองนะครับก็ ลองตีเป้าตรงนี้ดูซิ เช็คนิดนึงนะครับว่า มันเป็นเป้าย่อ retracement ตรงไหนได้บ้างนะครับตรงนี้นะก็เป็นเป้าย่อ สามสิบแปดจุดสอง ของคลื่นก่อนหน้านะครับ ก็ไม่รู้เลยนะว่า สุดตรงนี้เราไหมนะครับแต่แทงไส้ลงมานี่ ดูน่ารักมากนะครับเช้านี้เนี่ยก็น่าจะปิด เก้าหมื่นสี่พัน โดยประมาณแหละนะครับไม่น่าจะหนีไปจากนี้มากนะครับก็โอ้โห เล่นเล่นซะแบบ งงเลยนะตรงนี้เรียกว่าผมว่าต้องมีคนแบบคัดออกแล้วก็อ้าวเด้งแสกหน้าเลยนะเรียกว่าแบบ ใจร้ายมากเลยนะครับตรงนี้นะ <laughs> เออ strategy หลุด เก้าหมื่น เราขายเนาะวางราคารอไว้เนี่ยก็ไม่ได้รอราคาปิดเนี่ยคือแบบ ตึงนะครับตึงมือเลยนะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับทีนี้นะครับใน strategy ย่อยนะครับก็คือตัว Sto Cross เนี่ย เพื่อลองดูนะอันนี้สัญญาณ Sto ของ Time Frame Day Real Time เนาะ Sto Cross เนี่ยมัน cross มัน cross เมื่อวาน วันนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะทำเป็นเรียกว่า Divergence หรือเปล่านะครับเนี่ย ลูดลงนะครับเนี่ย Divergence แล้วก็ขึ้นต่อนะ อ่าก็มีโอกาสนะที่ออกท่าเป็น sideway ออกข้างอย่างเงี้ยนะครับ sideway ทำกรอบนะเด้งขึ้นไปเนาะก็อาจจะต้องย่อยไปในชุดย่อยลองดูเป็นชุด เอ บี ซี หรืออะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเคมาดูในสีม่วงกันต่อนะครับเพื่อนสีม่วงนะก็แท่งเทียนเนี่ยเป็นออกแนวว่า เขียวต่อเนื่องนะครับเป็น นี่นะรูดแทงไส้แล้วก็แปลงปิดเขียวใหญ่หลังจากนั้นนะครับก็ตอนแท่งตีสามนะครับปิดเป็นเสี้ยนเล็กๆเช้านี้นะครับปิดเป็นแท่งเขียวใหญ่เต็มใบนะครับก็ถ้า เผื่อเหลือเผื่อขาดนะผมว่าเพื่อนๆลองพิจารณาจุดนี้นะตัวนี้นะผมว่า Parabolic ซา นะ อืม น่าจะขึ้นตุ่มด้านล่างในแท่งหน้านี้นะครับก็คือปิดเช้านี้นะมันจะขึ้นเป็น up trend นะครับ มโนนะมโนภาพว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นตุ่มเม็ดแรกนะครับเพื่อนก็เข้าสักไม้หนึ่งพอนะครับตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวรอมันย่อนะครับค่อยเข้าอีกไม้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็ไม่รู้เลยนะลุ้นๆนะครับว่าเป็นชุดกลับตัวหรือเปล่านะครับทีนี้ในชุดคลื่นของ คลื่นย่อยชุดนี้นะ ตรงนี้มันก็เป็น เอ บี ซี อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็ question อยู่นะว่าเอ๊ะมันจบแล้วไหมนะครับ ก็ลองมาตีเป็น trend line ใน สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้เส้นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อน ตอนนี้นะครับกำลัง กำลังชน trend line อยู่นะครับเพื่อนนี่นะ ซึ่งตรงนี้นะก็อาจจะมีย่อต่อนะครับ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ เช้านี้นะก็ parabolic SAR parabolic SAR นะครับ ก็น่าจะขึ้นตุ่มตุ่มด้านล่างนะครับ ที่ว่าไว้เนาะก็ ทยอยรับของนะครับบางทีนะครับมันเนี่ยเพื่อนลองดูนะ พอมันขึ้นตุ่มเมื่อไหร่ปุ๊บนะบางทีมันทุบนะครับ ซึ่งก็เรามารอรับเนี่ยแท่ง gap ตรงนี้มันกว้างนะเพื่อนก็ รอมารับแถวๆโซนที่มันต่ำกว่า เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นสามพัน อะไรแถวๆนี้ลองสเกลรอรับของก็ได้นะครับเพื่อนตัวนี้นะไม่แน่เลยนะบางทีมันอาจจะหดกลับมาเนาะติดแนวต้านนะครับอืมก็ต้องรอตอนที่มัน break แนว trend line ตัวนี้แหละนะครับ แล้วเราค่อยค่อยๆเก็บไปนะครับ ตัวนี้นะมันยังเลือกทางนะ ผมว่ามันยังแบบชนแล้วก็อาจจะ <laughs> ที่ที่น่ากลัวเนี่ยคืออย่างงี้นะลงมาอย่างเงี้ยอ่ะเบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็ลงต่ออย่างเงี้ยนะ อันนี้คือในภาพย่อยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทยอยอ่อเรียกว่า พูดพูดยากเนาะตรงนี้มันแบบอึมครึมแล้วกันเนาะมันก็ชนเส้นแล้วมันก็ อ่าจะเลือกทางอีกที ทีเนี้ยงงๆนิดนึงนะว่าออกท่าไหน ก็เอาแบบง่ายๆนะ ถ้าอยากจะรับนะครับ ตรงเนี้ยรอมันย่อก่อนสักหน่อยนะครับ หรือย่อยไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยรับของก็ยังได้เลยนะเพื่อนโอเค เดี๋ยวมาดูใน หนึ่ง ชั่วโมงกันต่อนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากที่มันแทงไส้มาตอนประมาณสักสี่ทุ่มนะครับเพื่อนปิดแท่งสี่ทุ่มปุ๊บนะครับ ก็ เอ่อออกแนวว่าเขียวต่อเนื่องนะครับเพื่อนตอนนี้นะ พอเรามามองดู เส้น trend line ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ตีมาจากตัวสี่ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแนวต้านตีว่าใหญ่นิดนึงนะ <coughs> เบรกขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเบรกได้แล้วย่อลงมานะครับ ก็ตรงนี้นะก็เราก็สามารถขยับเส้นสมมตินะเบรกปุ๊บอ่าได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น จะเป็น strategy รับของเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะก็เริ่มติดแนวต้านแล้วนะ แล้วก็ตัว Stochastic นะครับเพื่อนอยู่ในโซน overbought นะครับกำลังใกล้จะ cross หักหัวลงนะเพื่อนเนี่ยตรงนี้นะเริ่มแบบใกล้จะ cross ตัดแล้วนะครับ ก็ ใครยังไม่มีของ หรืออยากจะรับนะครับ ผมว่ารอดูสถานการณ์ก่อนสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ หรือจะรับไปเลยไม้หนึ่งเบาๆนะครับ แล้วก็รอมันย่ออีกทีหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ขอให้มันทำทรงนะเบรกจริงๆ ขอให้เบรกชุดตรงนี้นะ เก้าหมื่นหกพัน ขึ้นไปเนี่ยมันจะสวยมากๆนะครับ แล้วก็ย่อลงมานะ Sto เนี่ยมันก็จะ cross ลงมายก low นะ ตรงนี้เนี่ยก็ลุ้นนะครับว่าให้มันสะบัดสักจังหวะหนึ่งลงมา oversold นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับของนะครับ ที่น่าสนใจนะรอ Sto ยก low อีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ เดี๋ยวลองมาดู Sto ในแผน strategy กันนิดนึงนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็ เอ่ออ้าว โอเค ขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณซื้อนะครับขึ้นไว้อยู่แถวเอ่อโซน เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ผมว่าเอาแบบให้ดีๆนะ ก็รอมันยกโลสักหนึ่งลูกก่อนนะครับเนี่ยนะ อ่าแล้วเราค่อยซื้อ follow ไม้ที่สองดีกว่านะครับเพื่อนออกแนวจะคล้ายๆชุดตรงตรงนี้นะ เมื่อวานนี้เนี่ยคุยกันไว้นะ แบบว่า เอาไปขายโซนโซนบนนะครับ ซึ่งก็คือเล่นเป็นสวิงในกรอบเล็กนะครับ โอ้เรียกว่าขึ้นไปนะครับ ให้ขายปุ๊บนะครับ รูดลงแบบ ปิดแท่งปุ๊บนี้คือลงมาไส้แตกเลยนะเพื่อนๆเรียกว่าตรงนี้นะก็ทยอยรับของแล้วกันนะเพื่อนๆก็เราก็ไม่รู้นะว่าในชุดขึ้นจริงๆอ่ะมันแบบมีความสวิงเยอะน้อยอะไรขนาดไหนนะครับ ในชุดตรงนี้นะก็เป็นชุดสะสมแล้วแหละนะ ก็มันมีอาการแทงไส้นะ มีคนซื้อค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้ก็รอนะครับ มัน break break trend line เส้นนี้นะครับ แล้วมันย่อลงนะ ค่อยทยอยซื้อนะครับ ตัวนี้เนี่ย Sto ขึ้นเป็นลำแล้วนะ ก็ถ้าไปซื้อมันคือไล่ราคา เราก็ต้องค่อยๆรับตอนที่มันย่อนะครับ เดี๋ยวมันมีทรงให้ย่อให้เรารับเสมอแหละนะ เพื่อนๆไม่ต้องรีบผมว่านะ ก็รอดูจังหวะกันนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Ether กันบ้างนะครับ Ether นี่ก็ลงแบบไส้แตกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่านะ มันก็มีอาการแทงไส้เรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็เป้า project เนี่ย ตอนแรกนะคิดว่าไม่หลุด สามพัน นะครับ ซึ่งในกราฟ Perpetual นะ ลงมาต่ำสุดนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เป๊ะเลยนะเพื่อน ก็เรียกว่า โอ้ลงไดเข้มๆนะครับ ชุดตรงนี้นะครับก็มองว่ามันจะเป็นชุดสู้นะครับ เด้งขึ้นไปหา trend line แล้วก็เดี๋ยวทุบลงต่อนะ อันนี้ผมมโนลึกๆนะว่าถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกอะไรรุนแรงนะ เออ ตรงนี้ก็ไปไปชนเส้นพิจารณาดูก่อนอีกสักทีหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าเกิดมันมันย่อเราค่อยซื้อนะ เออ มันมันก็ไม่รู้นะว่าอนาคตกราฟมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่พอดูตามแท่งเทียนนะ แท่งนี้นะมันดูแบบเฮ้ยมันหดขึ้นไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ เราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตเนี่ยมันมันจะมีแท่งแดงตามลงมาอีกไหมนะ ก็วันนี้ถ้าเราอยากรับนะ รับได้สักไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูสัญญาณ Sto real time นะครับ Sto real time เนี่ยก็เกิดอารมณ์เป็นเหมือน divergence ขึ้นมาดอกหนึ่งแล้วนะครับเพื่อน ก็คือเมื่อวานนี้นะ มัน cross นะครับ เช้านี้นะครับ ตอนแรกนะ ตอนตอนแรกนะ มันมันก็หักลงนะครับเพื่อน ตอน Sto real time นะ มันก็ดูหักลง แต่ว่า พอ พอสัญญาณตอนปิดแท่งใกล้ๆปิดแท่งตอนนี้นะเนี่ยเส้นน้ำเงินนะครับเพื่อนมันไม่ลงแล้วนะครับเพื่อนมันยังลอยอยู่นะครับเหนือไอ้แท่งก่อนหน้าเดี๋ยวนะอยู่ที่อะไหร สิบเก้าจุดห้าห้า เนาะเช้านี้นะครับปิดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วกันเนาะ ยี่สิบสองจุดสี่แปด นะครับก็ถ้าเล่นตาม strategy นะ วันนี้นะครับปิดแท่ง เนี่ยอีกสิบกว่านาทีที่จะถึงนะครับปิดแท่งนะก็ตัวสัญญาณที่รอแท่งปิดเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นสัญญาณให้ซื้อนะครับก็คือซื้อในแท่งนี้ตอนปิดแท่งนี้เนาะแล้วก็ รอลุ้นนะรอลุ้น run trend นะอ่า ผมว่าทรงนะครับมันน่าจะออกประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนซึ่งตรงนี้นะก็ เด้งขึ้นไปนะไปเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วอาจจะมีทุบย่อๆนะครับแล้วก็รอ breakout นะออกทรงจะประมาณนี้นะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะออกท่านี้หรือเปล่านะครับดีไม่ดีนะมันอาจจะลงต่อก็ได้นะเพื่อนก็ให้เราลองมาดูตรงนี้นะผม เนี่ยเนี่ยผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับคล้ายๆนะมีความคล้ายนิดหนึ่งนะตอนเวลามันทุบลงนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นสัญญาณซื้อแล้วเนาะซื้อสักไม้หนึ่งนะครับแล้วก็รอทุบแท่งแดงเนาะ เราค่อยมาทยอยรับของก็ได้นะครับทีนี้นะชุดนี้นะครับมองอะไรยังไงได้บ้างนะใน time frame day นะครับเพื่อนๆก็ ถ้าเรามโนนะมโนตามผังเดิมนะครับเพื่อน ตรงนี้นะครับนับเป็นคลื่นหนึ่ง A B C ตรงนี้นับเป็นคลื่นสองตรงนี้นะครับก็นับเป็นผังห้าคลื่นเป็นคลื่นสามนะ A B C X นะครับ A B C นะครับตัวนี้นะก็คือจบคลื่นสาม ตัวนี้เราก็มโนกันว่าเราอยู่ในชุดคลื่นสี่นะครับ อันนี้ผมมั่วนะครับเพื่อน ซึ่งสี่ตรงนี้นะครับเป็นออกแนวเหมือน flat นะครับ A B C นะครับตัวนี้นะเพราะว่าเท่าที่ลองเช็คดูแล้ววันก่อนนะก็ sideway up ขึ้นไปเป็นคลื่น B เนี่ยมันไป หกสิบเอ็ดจุดแปด โดยประมาณนะใกล้เคียงเลยนะครับเพื่อนก็แทงยอดไป หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ลูดลงเลยเนาะตรงเนี้ยก็คือ A B C นะครับลองตีเป้า project คร่าวๆนะก็จะประมาณนี้นะ เมาส์ไม่ค่อยนิ่งนะครับปึ๊บ อ่ะ เป้าตรงนี้นะครับหดลงมา อ่า เจ็ดสิบแปดจุดหก เรียบร้อยนะครับก็คือแทงไส้ลงมาตรงนี้นะครับก็อ่ารอลุ้นนะว่ามันมีเป้าล่างอยู่แถว สองพันห้าร้อย กับ สองพัน สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันจะลงมาหรือเปล่าขึ้นไปแล้วลงมาอย่างนี้ไหมถ้าลงมานะก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นแนวรับที่ ที่แบบว่าน่าสนใจนะครับเพื่อที่จะรันวิ่งต่อนะครับแต่ทีนี้นะครับผม คิดว่ามันไม่น่าจะลงมาถึงขั้นนั้นนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะถึงแนวแบบว่าสุดๆแล้วนะมโนนะมโนว่า ภาพมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ พอเรามโนเป็นหนึ่งลงสองขึ้นสาม ตรงนี้ลงสี่นะครับ ก็ขึ้นชุดถัดไปนะครับ ขอให้มันเป็นอย่างนี้นะ เด้งขึ้นไปชน trend line แล้วก็ลงย่อลงนิดนึง แล้วก็ยิงขึ้นอย่างนี้นะ อ่า ออกแนวประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นชุดมโนนะ ว่ากลับไปเป็นคลื่นห้านะครับ แล้วก็ขอให้ห้าเนี่ยไปจบอยู่แบบ ไกลๆนิดนึง <laughs> ออกแนวนั้นนะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันออกท่าไหนนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือชุดมโนนะ ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นชุด แทงไส้คล้ายๆชุดตรงนี้ไหมนะครับ แล้วก็เด้งรอทำกรอบนะครับ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอรอลุ้นกันดูนะ แต่เชื่อว่ามันต้องลงกลับลงมา test จุดเดิมของมันตรงนี้แหละนะครับ ก็เด้งขึ้นไปนะ ก็ให้มี management แล้วกันเนาะ เพื่อจะ short กลับลงมาไหมนะ อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะ อ่า บางทีชุดขึ้นนะ มันเด้งขึ้นมาทำเป็น อ่าทำเป็น head and shoulder นะ ตรงนี้เป็นหัวไหล่ข้างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหัวนะครับ แล้วตรงนี้เป็นไหล่นะครับ ลงมา แล้วก็เด้งนิดนึงลงต่ออะไรเงี้ยนะครับ ไม่แน่ไม่นอนเลยนะ แต่ว่าก็เอาเป็นว่ามันมันมีอาการหดสู้นะ ตรงนี้ก็แบบงงๆนิดนึงนะ ใน time frame day ก็คง โอ้โห strategy รับของเนี่ย ก็ถ้าใครเล่น day นะ ก็ต้อง อืม ก็รอรอจังหวะแล้วกันเนาะ เนี่ย คล้ายๆชุดตรงนี้นะ เนี่ย แทงไส้แล้วก็เนี่ยออกทรงเนี้ย อาจจะขึ้นสัญญาณซื้อในวันนี้นะครับ แล้วก็ run วิ่งขึ้นนะ เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะเพื่อน ก็ออกทรงนี้เลยนะ เราก็ไปขายตรง trend line หรือว่าจะรอเสียทรงก่อนค่อยขายก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นออกแนวนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็มีแนวนะครับ ถ้าเกิดมันเบรกตัว สามพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปได้นะ อีเทอร์เนี่ยก็จะแปลงร่างกลายเป็น uptrend นะ ก็จะเป็นมองขึ้นแทนนะครับเพื่อน แต่ว่า เราอย่าเพิ่งไปเดาอะไรกราฟมากมายเลยนะ วันนี้เนี่ยมัน มันแค่แทงไส้นะเพื่อน มันยังไม่ได้กลับเป็นขาขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปแล้วกันเนาะ เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่เบรกตรงนี้นะ ผมวาง alert รอไว้แล้ว ตัวเนี้ยก็คือน่าจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น ถ้าเบรกปุ๊บนะครับ เมื่อไหร่มีย่อนะ เราจะรับของเพื่อยิงขึ้นต่ออย่างนี้นะครับ แผนการเราก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวไปดูในสี่โมงกันต่อนะครับ สี่โมงนะครับเพื่อนก็แท่งเทียนนะ เป็นออกแนวว่า เขียวแรกนะครับ ของสี่โมงนะครับ ก็มันเป็นตอกเสาขึ้นไปที่ อี เอ็ม เอ เก้านะเพื่อนเนี่ยแทงฟึบขึ้นไปนะครับ เช้านี้นะปิดไม่หนีจากนี้หรอกนะครับ ก็ปิดอยู่แถว สามพันหนึ่งร้อย กว่าๆ ก็โปรเจกต์โปรเจกต์เดานะครับ เดาไว้ว่าตรงนี้นะ ถ้าทรงมันจะดีนะ มันต้องเบรกยอดหัวของมันไป สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะ แล้วก็ย่อนะครับ ก็จะเป็นจังหวะให้เรารับของนะครับ ชุดตรงนี้นะครับ ถ้ามองในสี่ชั่วโมงนะครับ ผมเองก็มโน projection ไว้ว่าอย่างนี้นะครับ อืม ต้องดูก่อนนะว่ามันมันเบรกหรือเปล่า แล้วก็ผมก็เชื่อว่านะ เชื่อว่าอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ไม่ทันได้เบรกนะครับ ตรงนี้ สามพันสามร้อยห้าสิบ โดยประมาณเนาะ ขึ้นไปเนี่ย เอ่อ ไม่น่าเบรกนะ ผมว่าอาจจะขึ้นไปอย่างเงี้ย เราตีโค้งลงนะ ออกแนวคล้ายๆชุดตรงนี้แหละนะ ก็เนี่ย ตรงเนี้ยวืบลงนี้นะครับ แล้วก็รอข่าวนะครับ อะไรสักอย่าง ฟืบฟืบอย่างเงี้ยนะครับ เราค่อยยิงนะ อ่ะ ภาพมโนคล้ายๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันออกท่านี้ไหมนะครับเพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะ ชุดนี้มันเป็นชุด ถ้าเราตีว่ามันจบแล้วนะ มันคือชุดขึ้นหนึ่งใหม่ ถ้ามันพุ่งขึ้นเลยนะครับ ก็อาจจะเป็น rising ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยย่ออย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ในแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ เอ่อ น่าจะ สองสาม วันนะ ผมว่ามันน่าจะมีข้อมูลพอให้วิเคราะห์ได้ว่าชุดคลื่นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อ่ะ เรารอเล่นจังหวะไหนดีอะไรเงี้ยนะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ในสี่โมงก็คงยังมองอะไรมากไม่ได้นะครับเพื่อน ตอนนี้สายมโนกราฟอย่างผมเนี่ยก็มึนตึ๊บอยู่นะครับ แต่ก็มี strategy อันหนึ่งน่าสนใจนะครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ คอร์สล่างนะครับ ซึ่งเช้านี้นะครับ ก็คิดว่าทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Stochastic นะครับ น่าจะคอร์สขึ้นไปทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าใครเล่นเป็นแท่งสั้นๆเนาะ เล่นเป็นหลักสี่ชั่วโมงเนี่ย ก็คือเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่ามันวิ่งขึ้นต่อสักสาม สาม สอง สามแท่งได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าแก็บการขึ้นเนี่ยอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ คิดว่างั้นเนาะ ก็ไม่น่าจะเบรกตรงนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ย่อก่อนนะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ ในส่วนของสี่ชั่วโมงนะครับ มาดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ตัวตอนนี้นะ ถ้าเล่นตาม strategy เอ็ม เอ ซี ดี นะ ตอนนี้คอร์สขึ้นนะครับ แล้วก็สัญญาณซื้อนะครับใน Stochastic นะครับ ก็ขึ้นขึ้นให้ซื้อแล้วตั้งแต่ตอน สามพัน นะครับ ตรงนี้นะ ทุบลงมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีอาการแทงไส้หนึ่งทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามองในชุดนี้ว่า เอ้ย มัน มันเป็นการทุบลงแล้วก็มี retracement นะครับ แล้วก็ลองมโนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับ มันเด้งขึ้นไปอยู่แถว ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยนะครับเพื่อน ก็จะมีเป้าแก็บบนนะครับ อีกสองเป้านะ สามพันหนึ่ ร้อย เจ็ดสิบ นะครับ กับ สามพันสองร้อยห้าสิบ โดยประมาณ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ที่คิดว่ามีโอกาสขึ้นไปถึงนะครับ อาจจะทำทรงทำอะไรก่อน แล้วก็เด้งขึ้น ปุ๊บขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ตรงนี้นะ ก็ออกแนวเดี๋ยวมันต้อง sideway ออกข้างก่อน แล้วก็ค่อยๆเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อขึ้นนะครับ ถ้ามันจะขึ้นต่อจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ออกทรงประมาณนี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับ มันก็ต้องรอสัญญาณ confirm อีกทีหนึ่งนะ ผมว่าก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ตรงเนี้ยกรอบมันมาเล่นอยู่ในกรอบใหม่แล้วนะครับ เพื่อนก็รอดูนะว่ามันจะทำกรอบอะไรยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาแล้วแนวรับแนวต้านอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะก็จะมีกรอบย่อยอยู่แถวประมาณสัก สามพัน นะครับ สามพัน นะครับ โดยประมาณ spike เนี้ยผมว่าเป็นแทงไส้แบบเพื่อจบคลื่นนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเริ่มเป็นชุดคลื่นใหม่แล้ว แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่ากรอบจริงๆมันอยู่ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อน ออกแนวจะประมาณนี้เลยนะ อืม เดายากนะ แต่ก็ นักเทรดสายรองผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่มันจะขึ้นต่อนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อน โอเค มาเดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันนะครับ ท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าเมื่อคืนนี้นะครับ มันก็ทุบแรงนะเพื่อน เรียกว่าผมเองไปรับอยู่แถว สามพัน นะ ก็โอ้โห ตอนที่มันหลุดหลุด สามพัน ไปเนี่ย ใจสลายเลยนะครับเพื่อน แต่ว่าพอประมาณสักสี่ทุ่มนะครับ มันปิดแท่งเนาะ มันดูเป็นเสี้ยนมากๆนะ ก็เลยแบบ เอ้ย พอลุ้นนะครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมา โอ้ ปิดเหนือ สามพัน นะครับ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ หรือว่าที่ลงไปเนี่ย มันลงไปล้าง liquidity ของคนที่กดลองไว้นะครับ ก็ไม่แน่นะ เกิดไปไปล้างแล้วกันเนาะ ไปล้างล้างพอร์ตของคน long แล้วกันเนาะ เออ ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ทีนี้นะครับ ปัจจัยหนุนเนี่ย อืม ข่าวเนี่ยที่มันออกมานะ มันจะเป็นออกแนวว่าคนรับของอ่ะ มันก็เยอะนะครับ ก็ออกแนวว่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็เลย คิดว่านะ มีโอกาสที่แบบพอราคามันได้ลงนะ คนที่รออยู่นะ เขาก็กดกันเยอะนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ทีนี้นะครับ ให้มองให้มองเป็น loop ๆไปแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ มันลงมาเข้มๆมายาวนานนะครับเพื่อน เราก็ตี trend line กันไว้ตลอดเวลาเนาะ มีทั้ง time frame week time frame day time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับ มันอยู่ในโซนกรอบล่างอยู่นะครับ ก็เรียกว่ารอมันเบรกก่อนนะครับ ค่อยๆทยอยสะสมไป ถ้าใครเล่น time frame ใหญ่เนาะ time frame ย่อยอย่างเงี้ย ก็เป็นจังหวะรับของแบบ อ่า ค่อยๆรับนะครับ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตเนี่ยมันจะทุบลงหรือมันจะวิ่งขึ้นนะครับ ก็ใครมองขึ้นก็ตรงนี้ก็เป็นจุดรับของ ส่วนใครมองลงก็คือเด้งขึ้นไปก็คงต้องขายอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละบุคคลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรับความเสี่ยงกันเอาเองนะเพื่อน โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครือนะ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ พี ที Computer ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว